เอา
เรียงผลไม้
เอาไข่บ้าง ไข่มดแดงครับพี่เพชร
นั่นล่ะ
ไหน ไข่มดแดง
ทั้งตู้เย็น ทั้งมดแดง ทั้งผักหวานนั่นแหละ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาส่งไข่มดแดงครับผม เอาไข่มดแดงมาให้พี่เพชรครับ วันนี้ครับผม
ประชาสัมพันธ์นะครับ บางท่าน
หนู ไอ้แกไป
แล้วบางท่านอาจจะไม่ได้ยิน อาจจะเป็นกลุ่มตะวันออกนะครับ ที่เขียนตามสายที่ผ่านมานั้น ไม่ได้ยินหรือไม่ดัง ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าสรุปรายละเอียดทั้งหมด
เนี่ย ไข่มดแดง ของตาเพชรไหม
มีอีกไหม
โอ้ย เนี่ยเพชร
มีอีกไหม
ครับ นี่นั่นด้วย
บัว มีไหม
โอ้ มีกินนี่แหละ คนเฒ่า
หายาก
หายาก
สั่งมาเตะนู่น น้องสาวอยากกิน
คนเฒ่าตัดต้นสะเดาเนี่ยเดี๋ยว เออ ขึ้นไม่ได้ เออ
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย
ไปไหนเนี่ย ไม่บอก ไปเที่ยวเลยสิ
มารอพ่อหน่อย
เออ เจ้าเดียว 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 ไข่มดแดงจ้า เฮ้ย สิ่งใหญ่เลยดิ ไข่มดแดงตัว
ดูเชฟไก่แล้วครับผม มาเจอเชฟไก่แล้ว เยี่ยมนะ
ผู้บ่าวก่อน
ลาบปลาครับ ลาบปลานิลครับ
ครับ ลาบปลานิลครับผม ใส่มดแดงไหมเนี่ย
ใส่มดแดงเลย
ดูจ่ายัง ดูจ่ายัง
ครับ โอ้ สาวสวยดีกว่า
ไอ้ทิศ เอาทางไหนดี
ถ่ายกัน ถ่ายกัน ลูกอ่ะ
เดี๋ยววะ โจขันอยู่ทางไหน
โอ้ แข็ง
พ่อแม่มึงเลยเนี่ย พ่อมึงมากินเหล้า
ตุ้ยจะได้แล้ว
ไม่เห็นมันนานแล้วเนาะ ไปทางนั้น ลอยตัวลอย
เป็น
นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
แย่งขนมกับพี่ชายมันอยู่
212 8678 678
ดิบนะ
ใส่มดแดง
มันยังคือหลายกระดอกกระเดีย
โอ้ สุดยอดเลยวะ
แข็งดีเลย ใส่แข็งให้หลายๆ
แม่เป็นเชฟแน่นอนเนาะ ภาษาอยู่เนาะ นี่เด้ แกลองเอานี่เด้ เชฟไปกล้าทาบินอ่ะ ของจะไม่ใส่ เนี่ยเนาะ เจอเลย อ๋อ ก็ได้คอนเทนต์ไง นี่นะครับนานะ เชฟก้ากระทาบินครับของแท้ครับผมนี่ มันของแท้เจอของแท้ นี่ ซื้อมานะ เดี๋ยวเลยนะ
ดู
มันในวันสุดท้ายแล้วนะพวกนี้เนาะ
เออ ผมมันซื้อเนื้อมัน3 กิโลมาข้างล่าง
นะ
เออ พวกนี้3 โลมาเนื้อ
เออ
เอายับมาเด้อยับมาเด้อ
ถุงเขียวว่างอยู่นี่ไปเส
เอาบ้านได้
มันเนี้ยมันฝา
เนี่ย
มันเยี่ยมถุงเขียวไปเส
ขนาดลาคอยก็ยังอึกขนาดอยู่กับมือเจ้านะบ่แม่น
อันนี้ฝา
คอยก็จะหาลิ้นเพี้ยวให้มันอยู่ดีกว่าเอาถุงแก้วมันไปใส่
นี่ครับ บรรยากาศ ช่วงเย็นครับผม วันนี้ผมก็มาบ้านหัวหน้าครับผมเอาไข่มดแดงมาให้ พี่เพชรครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศหลังบ้านดูครับผม นี่ครับ อ่ะเขียนมานี่ก็ได้เขียนจดน้ำลม ครับ เข้าเกียร์ไหมเออไม่เข้าดอก นี่จอด มันเดิน ไหลไป ไหลไปเลยชา ไหลไปอีก อ๋อแค่นั้นแหละนั่นแหละ ตรงไหนต้องไฟแรง ดูปลานะ แก้วผมนะ แก้วผมนะ แก้วผมแค่นั้นนะ แก้วผมไหม
ฮะ เกี่ยวด้วยกันไหม
ไม่แก้วผมนะ
เออ ว่าอยู่มันเกี่ยวไหนวะ มันอยู่วะ
ไม่แก้วผม
ทำไม ทำไม
คนกินน่ะไม่รู้อะ
ไม่ แก้วมันมีสองใบเลย
แก้วผมอ่ะ อยู่ฝั่งนี้
เออ เรื่องแม่เอาไป
ทำไมเจ้าของกินไปไหนล่ะ
ไม่ก็เห็นวางอยู่
มาดูครับ วิถีทำกับข้าวแบบบ้านๆครับนานา นี่ดูเชฟจันก้าครับผม เชฟดาไง เชฟไง
กินแล้วก็เดินถือไง
เออ
ไหนแล้วมีถ้วย นี่แก้วแกไม่ใช่เหรอ
มีไหม มาเมื่อกี้อยู่
ไหน อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้น
มันกินปลาเนี่ย
กินปลาลูกไป
กินปลา ก็บ่พาลูกกินปลา
ฮะ
แก้วนี่มันได้ยินเลย เออ
เออ
แก้วไหนวะ มันงงตรงเนี้ยนะ แก้วนี้
โอเคครับนะครับผม ผมก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก็สวัสดีครับ